โอเคนะคะ ดูนะคะเรามาทบทวนภาษาไทยกันทั้งหมด30ข้อ ถ้าจะให้นักเรียนเขียนคงจะเสร็จพวกนี้นะคะวันนี้เราก็มาเริ่มข้อที่1กันเลย คำว่าแกงเห็ด คล้องจองกับข้อไหน
เขียนใช่ไหมคะ
เห็ดหอมครับขอไข่เห็ดหอม
เขียนเลยค่ะลูกน้องฟังเฉยๆ ข้อนี้ตอบข้ออะไร ขอไข่เห็ด
ขอไข่
ขอไข่
คะ แกงเห็ดคล้องจองกับเห็ดหอมต่อไปข้อ2
คุณครูครับไม่ต้องใช้สมุดใช่ไหมครับ
ไม่ทันค่ะหนูเพิ่งมา
ไม่ต้องใช้เลยลูก มีสมาธิใช้
ไม่ใช่อะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องใช้อะไรเลยนั่งฟังและมีสมาธิ นะคุณครูอ่านโจทย์นักเรียนก็ อ่านไปด้วยแล้วก็ตอบคำตอบด้วยว่าข้อไหนถูกดีไหม
ไม่ต้องจดหรอคะค่ะ
ค่ะไม่ต้องจดเลยค่ะไม่รู้ใครพุ่ง ต่อไป ข้อ2ดำรงนะคะข้อ2
คงทนครับ
คน
ครับ
คำใด ดำรง
คงทนครับ
ข้อไหนคะ
คอควาย
ขอควายครับ
ค่ะ
ดำรงคงทนถูกไม่ถูกเดี๋ยวดูกันนะ ถูกต้อง
พี่
แสดงว่านักเรียนทำได้แน่เลยนะคะไม่ยาก ต่อไปข้อ3คำในข้อใดมีลอ
คอควาย
เกล็ดปลาครับ
เห็ดปลาครับ
ปลาค่ะ
เห็ดปลา
ข้อคอควายใช่ไหมเกล็ดปล
ปลาค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
า โอเคถูกต้อง ต่อไปข้อ4 ข้อใดเป็นคำควบกล้ำไม่แท้
พุทรา
พุทธาครับ
พุทราค่ะ
พุทราดูที่ถูกไหมโอเคถูกต้อง นะคะข้อใดเป็นคำควบกล้ำไม่แท้คือคำว่าพุทรา ต่อไปข้อ5คำว่าตำรวจมีตัวสะกดอยู่ในมาตราใด
แม่กดครับ
กดค่ะ
คอควายครับ
แม่อะไร ข้อขอควายแม่กรดจอจานอยู่ในแม่กรดใช่ไหมเอ่ยดูซิ โอเคใช่ เอาต่อไป
ไม่เสร็จ
ฮะ อะไรคะ ให้นั่งฟังเฉยๆนะ ดูข้อ6ข้อใดสะกดตรงตามมาตราตัวสะกด
ยิ้มแย้ม
ยิ้มแย้มมาตราตัวสะกดคือแม่อะไร
แม่กลมค่ะ ผม
โอเคค่ะ ต่อไปข้อ7ข้อใดผสมสระเสียงสั้น
ตัดสินครับ
ตัดสินค่ะ
ตัดสิน
ตัดสินครับ
สระอีสั้นไม้หันอากาศสั้น โอเคไหมโอเคตัดสินนะคะ ต่อไปข้อ7
มีคนเขียนหน้าจอ
ต่อไปข้อ7นะคะ ข้อใดมีเสียงสระ ต่างจากพวก
พี่กุล
ครับ
ฮะ
พิกุล
ที่คุณเหรอแตกต่างตรงไหนอะคะ
สระ
สละค่ะ
ครับ ครับ
ฮะ
สละ
สระ
ค่ะ
การอะไรนะ
สระครับ
ค่ะ
สระใช่ไหม เอาดูสิใช่ไหม ใช่ข้อ7นะคะข้อใดมีเสียงสระแตกต่างจากพวกต่อไป ข้อ8สุนัข จุดจุดจุดกินเนื้อสัตว์
ไม่ใช่ข้อนี้ครับ
ฮะ
ไม่ใช่ข้อ
ข้อนี้ค่ะ
อะไรไม่ใช่ข้อนี้อ่ะ
ไม่ใช่ครับโม
ไม่ใช่ค่ะ มันต้องไปโจทย์อื่นค่ะ
คนละ ข้อกันครับ
คนละโจทย์ค่ะ
อ้าวคนละข้อยังไงอ่ะ
คนละโจทย์ค่ะ
เอาเหรอ
คนละโจทย์
ใช่ครับ
คนละโจทย์ค่ะ
ถ้าคนละโจทย์แล้วตอบไม่ถูกเหรอ
จะได้ข้างล่างครับ อันต่อไปเลย
อยากครับอยากครับ
ก็ไม่ใช่ยากอะไรนี่มันไม่ต้องจำเป็นต้องเหมือนแต่ในนั้นของลูกตลอด สุนัข
สุนัขอยากกินเนื้อครับ
กอไก่ครับกอไก่
สุนัขอยากกินเนื้อ คุณครูตกใจหมดไม่รู้คิดว่าอะไรผิด
มันผิดโจทย์ค่ะ
สุนัขอยากกินเนื้อสัตว์โอเคต่อไปข้อ9 คุณครูเขาก็หลอกเธอมั่งแหละข้อสอบอ่ะถ้าเอามาตรงๆหมดเดี๋ยวเธอก็ได้เต็ม ต่อไปดูข้อ9นะคะข้อใดแจกรูปคำอักษรนำ
คอควายครับ
ควายครับ ควายครับ
ไหนสะกดให้ครูฟังหน่อยสิขอ
โอ
วอแองอแวงไม่เอกแวง
ดูซิถูกไม่ถูกอักษรนำ โอเคถูกต้อง นะคะ ต่อไปข้อ10 682อ่านว่าอย่างไร
คอควาย
682ครับคอควายครับ
คอควาย682
มีกี่ข้อครับ
30ครับ เดี๋ยวได้ไปพักเร็ว และเดี๋ยวคาบสามมาเรียนกับครูจ๋านะคะ ต่อไปข้อ11
ขอไข่ครับ
สามารถ เขียนอย่างไร
อทอ
ครับสาม
ขอไข่ครับ
ขอไข่ครับสาม
ข้อขอไข่สามารถสออาสามออารอทอร สามารถใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเราจะจำไม่ได้เราก็เขียนว่าเราก็สะกดว่าสามารถสามารถนะคะ ต่อไปข้อ12คำว่าโรงเรียนมีพยัญชนะต้นอยู่ในอักษรใด
คอควายครับสอน
อักษรต่ำ
ควายครับจะตามครับ
ต่ำ คอควายครับ
ตัวอะไรเป็นอักษรพยัญชนะต้นคะตัวอะไร
งองูเป็น
ฮะ
งองูอยู่ในอักษรต่ำครับ
อักษรต่ำ
เหรอข้อ
เรือค่ะ
ดูซิใช่ไหมอักษรต่ำไหม โอเคโรงเรียนนะคะมีพยัญชนะต้นอยู่ในอักษร ต่ำต่อไปข้อ13คำในข้อใดเป็นอักษรนำ
ขอไข่ครับเหนื่อยหน่าย
เหนื่อยหน่ายครับ
เหนื่อยหน่ายขอไข่ครับเหนื่อยหน่าย
นายนาย
ขอไข่ครับ
ดูซิใช่ไหมขอไข่ โอเคนะคะคำว่าเหนื่อยหน่าย มีคำ ในข้อใดเป็นอักษรนำเหนื่อยหน่ายนะคะต่อไป เร็วไหมใครไม่ทันบ้างมีไหม
มาก
ต่อไปข้อ14
โจทย์ไหมคะ
ฮะ ไม่ต้องจดฟังเฉยๆ
ค่ะ
ดูนะคะข้อ14ข้อใดแตกต่างจากพวก
คอควายครับกับพรัว
คอควายครับกับพวนคอควายครับกับพวน
กับพวนนะคะ
ควาย
ดูที่ใช่ไหมกระพวนกับบุงตะกร้ากระพวน กระพวนแตกต่างจากพวก
กระพวนมันตักอะไรไม่ได้
อะไรนะคะ
กระพวนมันตักอะไรไม่ได้
ใช่แล้วนะคะให้นักเรียนรู้จักสังเกตอย่างเงี้ยดีมาก ต่อไปดูข้อ15ข้อใดแตกต่างจากพวก มีมะเฟืองพยอมละมุด
ไม่ยอมครับไม่ยอมเป็นดอกไม้
ไม่ยอม ตอบคอไข่ครับ
ไม่ยอมเป็นดอกไม้ครับ
ไม่ยอมคอไข่
ค่ะพยอมเป็นดอกไม้เป็นชื่อของดอกไม้นะคะมะเฟืองเป็นชื่อผลไม้ละมุดก็ผลไม้พยอมเป็นชื่อดอกไม้ถูกต้อง ต่อไปข้อ16ข้อใดแตกต่างจากพวก
ไอยรา
ราครับ
อายลาครับอายลาคอควายอายลา
ทำไม สกุณาแปลว่าอะไร
ชะ
ชะนก
นกค่ะ
นกปักษาก็แปลว่า
นก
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 ครับ
แล้วไอยาลาแปลว่าอะไร
ช้างครับ
ค่ะ
อ๋อช้างนะคะไอยาลาแปลว่าช้าง ต่อไปดูข้อ17ข้อใดแตกต่างจากพวก
อยากได้
ข้อใดแตกต่างจากพวกฮะ
ได้ครับ
อยาก
ได้ครับขอไข่ครับ
อยากได้อยากรู้อยากเห็น อยากได้แตกต่างจากพวกใช่ไหม ใช
ได้แล้วต้องไปหยิบเอาเอง
่
แต่อยากรู้แล้วก็ต้องไปดูเหมือนกัน
ใช่ อยากได้ก็ต้องทำไม
ได้ก็ต้องไป
ได้ต้องทำไม
ต้อง
ต้องไปเอาต้องไปซื้อใช่ไหม
เอาไปซื้อ
เอาค่ะ
ต่อไปข้อ18ค่ะ ข้อใดมีความหมายตรงกับ คำว่ารวบรวม
กอไก่ครับแยก
กอไก่ครับ
ไปค่ะ
กอไก่ครับแยกกอไก่แยก
นะ
กอไก่ครับแยก
แยกกอไก่ ถูกต้อง นะคะ ต่อไปข้อ18โอ้ยโทษข้อ19ข้อใดจับคู่ คำที่มีความหมายตรงกันข้ามได้ถูกต้อง
ดำขาว
ขาวครับ
ถูกต้องถ้าเตี้ยกับสั้นเหมือนกันไหม
ขาว ขาว
เหมือนกันครับ
เตี้ยกับสั้น
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเร็วกับรีบก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นดำกับขาวนี่แตกต่างกันเลย
เหมือนกัน
ต่อไป ข้อ20คำในข้อใดมีวอแหวนควบกล้ำมือ ควบกล้ำ
แววาวครับ
นะ
ควายครับกวางกว้างขวางครับ
ขวาง
ควายกว้างขวาง
กว้างขวาง นะคะ มันมีคำควบกล้ำกว้างกับขวาง
กว้างขวาง
นะคะ ต่อไปข้อ21 คำในข้อใดมีหอนำ
หนาวเหน็บครับ
หนาวเหน็บหนาวเหน็บคอควายครับ
หนาวเหน็บ
หนาวเหน็บคอควาย
หนาวหอนอเอกบอเหน็บ
เหน็บครับ
เหน็บหอนำ ต่อไป โอ๊ยหมดเวลาเร็วอ่ะวันเนี้ย22ข้อใดไม่มีหอนำ
หิวโหย
ครับ
หิวโหย คะ หอยออุมอหยุมหอยออีมอหยิมมีหอไหมหอนำเดี๋ยวไรก็มีหอนำใช่ไหม ไม่มีก็คือหิว ฮะ เมื่อกี้ตอบอะไรนะ
กอไก่ค่ะ
แล้วกอไก่ถูกไหมอ่ะ
ถูกค่ะ
แล้วทำไมเขาก็เฉลยคอควายอ่ะข้อนี้ งง สรุปแล้วข้อกอไก่ถูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเพราะมันไม่มีหอนำถูกต้องต่อไป อันนี้เขาคงจะเข้าใจผิดเฉลยผิดนะคะ ต่อไปข้อ23ข้อใดไม่ใช่อักษรนำข้อใดไม่ใช่อักษรนำ
สวยครับ
สวยครับสวย
สวย นะคะ อักษรนำก็ต้องตลกนี่อักษรนำใช่ไหมสลิดจะมีอักษรนำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวยไม่มีอักษรนำ ต่อไป ข้อ24กระหนกเขียนเป็นคำได้อย่างไร
กอไก่ครับ
กอไก่ครับกระหนกกอไก่ครับ กอไก่
ครูก็ว่ากอไก่ ต่อไป ข้อ25คำว่าตลิ่งเขียนว่าอย่างไร
ขอไข่ครับ
ไข่
ค่ะหอรออีงอลิงไม่เอกลิง
คุณครูครับ
ครับ
อ๋อผมลืม
ทำไมครับ เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมลืมสังเกต
ต่อไป ข้อ26นะคะ ข้อ26ดื่มนมทุก
ร่างกายแข็งแรงครับคอควายครับ
คอควาย
ครับแข็งแรงคอควายครับแข็งแรง
แข็งแรงขอ แองอแข็งรอแองอแรงแข็งแรง ต่อไปข้อ27นะคะ ข้อใดเขียนผิด ก
เสร็จครับ
เมล็ด ฮะ
เสร็จครับ
คอควายค่ะ
คอควายเหรอพูด
ขอไข่ ขอไข่ครับ
ระหว่างคอควายกับคอไข่ข้อไหน
ขอไข่ครับ
คอควาย
คอไข่
ค่ะ คอควาย
ถ้ามันเป็นคอควายอ่ะ
ไม่รู้
เสร็จสอรอเอะจอเสร็จก็ถูกพูดเท็จทอเอะ จอเท็จพูดเท็จทอเอะจอเท็จ ข้อใดเขียนผิดเมล็ดเสร็จ
เสร็จ เขียนถูกทุกข้อเลย
เขียนถูกทุกข้ออะเขียนถูกทุกข้อ
เขียนถูก ใช่ อันนี้ใช้
ใช่ครับสอรอเอดอ
แสดงว่าอันนี้ไม่มีข้อใดเขียนผิดนะ
มอรอเอดอเล็ด
มันพูดได้สอง
ขอไข่ครับ สออะมอสา
ฮะ
สอ
เมล็ดก็เขียนถูก
สำเร็จครับ
เสร็จ
สำเร็จครับ มอดอเร
พูดเท็จ
ถูกหมดทุกข้อ
ถูกหมดทุกข้ออันนี้แสดงว่าคุณครูเฉลย ต่อไปข้อ28คำว่าบุญคุณมีตัวสะกดในมาตราใด
มาตราคนค่ะ
ตาคุณครับตาคุณ
มาตราแม่
เฮ้ยคุณครูครับผมรู้แล้ว
กบ ว่า
เมื่อ กี้ผมว่าขอไข่ชัวร์โบสอ ส
ไม่แต่ครูมันไปอยู่ตรงรอ
สออัมสามรอเอจอเร็ด
อ๋อขอไข่เขาเขียนว่าสำเร็จแต่นี้ในนี้มันเขียนว่าเสร็จใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ข้อขอไข่จะต้องเขียนว่าสำเร็จแต่ในนี้พิมพ์เป็นว่าเสร็จมันก็ถูก ในสำเร็จนั่ง
ขอไข่ครับ
ไหนนั่งลองสะกดสำเร็จให้ครูสิ
สออัมสามรอเอจอเร็ดครับ
โอเคงั้นข้อ27ก็เป็นข้อขอไข่สำเร็จแล้วกันนะคะ
ครับ
ต่อไป คำว่าบุญคุณมีตัวสะกดมาตราแม่
ควายค่ะกน
คนครับ
ฮะ
คนครับ
กนค่ะ
แม่กลหรือแม่กบ
คนครับ
แม่กลหรือแม่กบ
คนครับ
กนค่ะ
กล กลนะบออุยอบุญ แม่กล ต่อไป ดูให้ดีนะอันนี้ลวงได้เลยบางคนอาจจะตอบแม่กบก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องสังเกตดูให้ดีนะคะ อ้าวข้อ29ข้อใดมีสระ ข้อใดมี
ครับ
ตัวสะกดแม่กบ
บ้านเรือนครับ
บ้านเรือ
นั่นเหรอ
รูปภาพครับ
คุณครูว่าขอไข่อ่ะรูปภาพอ่ะ
ภาพภาพ
รูปภาพ
ปอปลามันอยู่ในแม่กบ นะคะ ใช่ไหมเอ่ยลองดูดิ โอเค
รูปภาพ
รูปภาพ นักเรียนอย่าเพิ่งในนั่นนะนักเรียนต้องสังเกตและสะกดให้ดีก่อนนะ ไม่งั้นคุณครูเขาหลอกเธอได้เลย อ้าวต่อไปข้อ30คำว่าศาสนาเขียนอย่างไร
กอไก่ครับ
กอไก่นะคะสออา
ครับกอไก่ กอไก่
สอ
กอไก่
สอสลาตนาสอเสือนอหนูสลาศาสนา
กอไก่
ข้อกอไก่นะคะ อ้าว
ฮะ
ใคร ทบทวนอีกรอบไหม เอาไม่เอา
เอาครับ
เอาไล่จาก
ไม่เอา
หา
ไม่เอา
เวลาเหลืออีกตั้งเยอะนะ
เอา
เอา
เอาลอง เอาตั้งแต่ข้อ30ข้อ30คำว่าศาสนาเขียนอย่างไรตอบข้อ
กอไก่
กอไก่ค่ะ
กอ
ไก
ไก่ค่ะ
่
40ก็ได้ครับ
เอาข้อ3ไอ้ข้อ28 29ตัวสะกด แม่กบคือรูปภาพ ต่อไป28บุญคุณแม่
แม่กอ
แม่คุณ
27
ขอไข่ค่ะขอไข่ค่ะ
ข้อใดเขียนผิด ขอไข่สำเร็จใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ต่อไป26ดื่มนมทุกวันร่าง
คอควายค่ะ
แข็ง
แข็งแรง
แรง
แต่
คำว่าตะลิงเขียนอย่างไร
ขอไข่ครับ
ไก่ครับ
ลิงตะตาตาหอรออิงหลิงเอกลิง ต่อไปกนก
กอไก่
กอ
เขียนยังไ
ค่ะ
ไก่ครับ
ง
ขอไข่ค่ะ
23
สวยคร
สวย
ับ
คำว่าสวยไม่ใช่อักษรนำนะคะ
สวยกอไก่
ข้อ22ข้อใดไม่มีหอนำ
คอควาย
คอควายครับ
คอควายครับ
ค่ะ
เหลวไหล
กอไก่ กอไก่
ใช่กอไก่ไหมอ่ะ
กอไก่ครับ
ไก่ค่ะ
กอไก่สิมันไม่มีหอนำก็ ข้อนี้ตอบ
กอไก
ขอ่ไข่หิวโหยใช่ไหม
ครับ
ใช่ไม่ใช่
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ข้อหิวไม่มีหอนำต่อไปข้อ21ข้อใด
น้อง
แล้วเน็ต
น้ำเงียบครับ
เน็ต
หนาว
คร
คอ
เหน็บมี
ับ
ควาย
หอนำนะคะ ดูให้ดีนะสังเกตให้ดีนะหอนำกับไม่มีมีกับไม่มี
กว้าง
ข้อใดมีวอแหวน
กว้างขวางครับ
ร่ำ
กว้างขวาง
ว่างขวาง
ขวา ง
ต้อง
กว้างขวางครับ
ต่อไปข้อ19ข้อใดที่มีความหมาย
ดำขาวค่ะ
ขาวครับ
ขอไข่
น้ำขาวครั
ค่ะ
บ
ที่เขียนแล้วใช่ไหมนานาลาก
ขอไข่ ครับ
ข้อ 18
แย่ค่ะ
ขอไข่ครับ
ตรงข้ามกับรวบรวมก็คือ
กอไก่ครับ
ครับ
แยกกัน นะคะ
ไก่ค่ะ
อย่าลากเสียงยาวไม่เอา
แย่ครับ
ข้อ17ข้อใดแตกต่างอยากได้
ได้ ได้ค่ะ
อยากได้ครับ
ได้ครับ ได้ครับ
ข้อ 16 ไอยรา
ไอ ยาลา
เจ้าค่ะ
แตกต่างจากพวก
ช้างครับไอยาลาช้าง
ค่ะ
พยอมครับ
อ้าว แตกต่างจากพวกอีกก็คือพ
พยอมค่ะ
พยอมคร
ยอมพยอมเป็นดัอกไม้
บ
นะคะ ต่อไปข้อ14อะไรที่แตกต่าง
กระพวนครับ
ตายครับกระพวน
กับ กระพวนเขามีไว้สำหรับทำอะไรกระพวน
กระบวนคอควายควรคอควายค่ะ
ค่ะเขามีไว้ทำอะไรกระพวน
ไม่ว่าให้
ไว้ห้อยโคช้าง
ค่ะ
สัตว์ครับ
เอาไว้ คล้องคอสุนัขหรือ ช้างหรือแมว
สัตว์ ช้าง
เหนื่อยนะ เหนื่อยนาน
เหนื่อยหน่ายละ
เหนื่อยหน่ายนะคะข้อใดเป็นอักษรนำ
เหนื่อยค่ะ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยค่ะ
ต่อไปข้อ12คำว่าโรงเรียน
อักษรต่ำ
ตามครับ
อักษรต่ำต่อไปข้อ11
ขอ
ขอไข่ครับ
ธรรมะถามอย่างไร
ได้ค่ะ
ถามมารถนะคะ
สามไม่มานะ
อ้าว
682 ค่ะคอควายค่ะ
182 ใช่
ตายครับ
182ข้อ 9
ควายนะ
คอควายค่ะ
แหว่งคอควาย
จำแนกคำอักษรนำได้คือแหว่งพอวอเองเอาแหว่งไม่เอกแหว่งต่อไปข้อ8สุนัขอยากกิน
อยากกินเนื้อ
เนื้อ
เนื้อครับ
อยากค่ะ
คำว่าอยากนะคะ
ครับ
ข้อ7
คอควาย
คอควายนะคะ
ขอควายครับ
แตกต่างจากพวกก็คอควาย ข้อ7ข้อ6ข้อใดผสมคำตลาดเสียงสั้น
ตัดสิน
ตัดสิน
ตัดสินครับ
นะคะตัดสิน ข้อ5
ยิ้ม
ยิ้มแย้มครับ
ขอไข่
ตัวสะกดตรงข้ามมาตราตัวสะกด ยิ้มแย้ม ต่อไปข้อ5ตำรวจแม่
กดค่ะคอควาย
นะคะ ให้นักเรียนตอบนักเรียนอย่าไปจำว่าคอควายกอไก่ไม่เอาเอาคำตอบที่ถูก
พุทราค่ะ
ใครเป็นคำควบก็ไม่แพ้พุทรา ใด
เจ็ด
มีรอ
เจ็ดค่ะ
ครับ
เกล็ดปลา
ปลาค่ะ
นะคะ ต่อไปข้อสอง
คงทนค่ะ
คงครับคง
คงทน
ทนครับ
นะคงทนนะคะ ข้อหนึ่ง
เห็ดหอม
แกงเผ็ด
หอมครับ
หอมค่ะ
หอม โอเคนะคะ นักเรียนคะให้นักเรียนไป ดูทบทวนนะคะ ย้อนหลังได้ในคลิปนะคะทั้งภาษาอังกฤษ ขอโทษทั้งภาษาไทยคณิตศาสตร์นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ให้พัก เกือบครึ่งชั่วโมงเลย เดี๋ยวรอครูจ๋าครูจ๋าเอาอะไรมาทบทวนให้น้อง
หน่อย
โอเค ให้ไปพักได้
ไม่เราเล่นจะเป็นกระต่าย
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ่าย ตอนบ่ายมีทบทวนวิชาสังคมนะคะ
สวัสดีครับ ผม
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันตอนบ่าย
ค่ะไปสังคมใช่ไหมคะ
คาบสามอย่า ลืมเรียนของครูจ๋านะคะ
ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
เอฟเอามาม่ามาด้วยมาม่าจังไรเอาไปกิน
ตอนบ่ายสังคมใช่ไหมคะครูขวด
ค่ะใช่ใช่ตอนบ่ายสังคม
ไหนนะครู ข้อที่สี่นี่มากกว่าสุดแล้ว ตั้งแต่มา มันเขียนเยอะแต่มันง่าย ใช่
ย่าทำบ่อยนะ